เรื่องต่อมานะครับไปดูที่จังหวัดลำพูนครับจังหวัดลำพูนประชุมติดตามผลการดำเนินงานและแผนการขับเคลื่อนงานตามนโยบายของรัฐบาลและแผนการพัฒนาจังหวัดครับ ที่ห้องประชุมจามเทวีชั้นสี่ศาลากลางจังหวัดลำพูนนายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการจังหวัดลำพูนนายอำเภอและหัวหน้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประจำเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับมีการติดตามผลการดำเนินงานและก็แผนการขับเคลื่อนตามนโยบายของรัฐบาลและแผนการพัฒนาจังหวัดด้านต่างๆนะครับการเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์อุทกภัยในช่วงฤดูฝนความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ต้องดำเนินการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนเพื่อให้การดำเนินงานในภาพรวมของจังหวัดเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นดังสโลแกนของจังหวัดลำพูนนะครับที่ว่าลำพูนไม่ลำพังรวมพลังเพื่อลำพูนครับ
จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนได้มอบประกาศเกียรติคุณสำหรับข้าราชการผู้ครบเกษียณอายุราชการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการเชิดชูเกียรติแก่ข้าราชการผู้ครบเกษียณอายุราชการ ซึ่งในปีนี้มีผู้เกษียณอายุราชการรวม สองร้อยสามสิบสี่ คน จำแนกเป็นหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงาน ยี่สิบเอ็ด คน ข้าราชการ สองร้อยสิบสาม คน
และเป็นประธานในพิธีมอบเกียรติบัตรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มีผลงานดำเนินงานกิจกรรมส่งเสริมหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชนสำหรับเข้ารับพระราชทานโล่รางวัลเพื่อเชิดชูเกียรติรวมทั้งเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้นำกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นประเภทหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข ดีเด่นระดับจังหวัดได้แก่รางวัลชนะเลิศบ้านห้วยแทงหมู่ที่ห้าตำบลป่าพลอำเภอบ้านโฮ่งรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งบ้านจำขี้มดหมู่ที่สองตำบลศรีบัวบานอำเภอเมืองลำพูนรองชนะเลิศอันดับที่สองบ้านแม่แหนดหมู่ที่แปดตำบลแม่ตีนอำเภอลี้ประเภทตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงดีเลิศระดับจังหวัดได้แก่รางวัลชนะเลิศตำบลป่าพลูอำเภอบ้านโฮ่งประเภทกลุ่มองค์กรชุมชนแกนหลักสำคัญในการพัฒนาหมู่บ้านดีเด่นระดับจังหวัด ได้แก่รางวัลชนะเลิศกลุ่มออมทรัพย์เพื่อผลิตบ้านห้วยโทกหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลป่าพลูอำเภอบ้านโฮ่งประเภทผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัดได้แก่ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนดีเด่นชายรางวัลชนะเลิศนายสมานฐานศักดิ์ตำบลศรีบัวบานอำเภอเมืองลำพูนผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนดีเด่นหญิงชนะเลิศนางณัฐนิชาพงธนสิทธิโอภาสตำบลทาขุมเงินอำเภอแม่ทาครับ
จากนั้นได้มอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้เสนอเมนูอาหารที่ได้รับการคัดเลือกเป็นเมนูอาหารประจำจังหวัดลำพูน กิจกรรม หนึ่ง จังหวัด หนึ่ง เมนูเชิดชูอาหารถิ่นประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนายกระดับอาหารถิ่น สู่มรดกทางวัฒนธรรม และอัตลักษณ์ความเป็นไทย รสชาติที่หายไปจำนวน สาม ราย ประกอบด้วยอันดับที่หนึ่ง นางสลิลาคำทิตา ผู้เสนอเมนูอาหาร แกงฮังเลลำไย อำเภอเมืองลำพูน อันดับที่สอง ได้แก่นางสาวสลินดา แดงซอน ผู้เสนอเมนูอาหารขนมปาด อำเภอเวียงหนองล่อง และอันดับที่สาม ได้แก่นางรพิน อินตายวง ผู้เสนอเมนูอาหารน้ำหนัง อำเภอบ้านธิค่ะ
จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานมอบใบรับรองมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ มีสถานประกอบกิจการรายใหม่ ยื่นขอการรับรองมาตรฐานจำนวน สอง แห่ง สถานประกอบกิจการยื่นความจำนงขอต่ออายุการรับรองอีก สิบห้า แห่งครับ